เป็นชั่วโมงเลยอ่ะไหวไหมนะมะลิ อะไรอะหนุ่มกรรชัยแอดมิดด่วน หมอสั่งพักด่วนกลางอากาศ ต้องนอนโรงพยาบาลสองสามวันไม่ทันตั้งตัว ไข้หวัดใหญ่อาการไม่เบาครับ สีอะไร
ข่าว
อาทันเนาะ
อัดอยู่
โอ้พูดดีๆเซ่
ยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำอยู่เลย เฮ้ยเจาะลูกหน่อย <laughs> ลิ
ฮะ
เจาะลูกหน่อยลูกยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำอยู่เลย
ขอดูหน่อย
มาเร็วๆเร็วๆเร็ว
เป็นยังไง
ๆเนี่ยยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำอยู่เลยเนี่ย
ไม่เห็นอะดิ เป็นอย่างนี้เหรอ
อืมอยู่ในถุงน้ำคร่ำอยู่เลยรอลิเจาะ
อ๋อ น้องยังอยู่ในน้ำคร่ำ โอ้ยเป็นถุงใส
แล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว ถุงน้ำคร่ำ
ๆอ๋อรอแม่เขาเจาะเหรอ
ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วถุงน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำแตกแล้ว อืมดูดิดูดิ
ตัวแมลงมาจากไหน
ยุง
เอาออกไปได้ไหมอะขอแม่นั่ง
เอาออกก่อนดิ
อ๋อ เวลาคลอดออกมาแบบนี้เหรอ แล้วแม่เขาก็จะเป็น
ชน
คนเจาะ ทำไมไม่มีเสียงร้องอ่ะ
เดี๋ยวดิ
<laughs> สู้ๆนะมะลิ อ้าว มนุษย์ดมยา
ยังไม่หมดละมั้ง ยังไงให้ช่วยดึงไหม
ใส่ถุงมือช่วยเขาป่ะต้องช่วยป่ะหรือยังไงอะ
โทษนะ
ที่ดูในคลิปอะต้องช่วยยังไงลูกระวัง เผื่อเขาห่วงลูกจะตะปบหน้าเอาลูก
นี่เลย
อ่า อ่า อุ้ย อย่าจับเหมือนตาเคืองๆอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ตัวขาวนวลเลย
อ่าปล่อยเขาปล่อยเขาอย่าเพิ่งจับ
เอ๊ะ
ธรรมชาติ
ทำไมออกสีเทา
ไม่ไม่ไม่ถุง ยังไม่นั่นไง
ๆอืม
ยังหุ้มอยู่
ยังหุ้มอยู่
อ่าไม่เห็นขน
ก็เลยยังไม่ร้องต้องรอแม่เขาทำความสะอาดให้เสร็จ
ทำไมเป็นลมนะ
อมแพ้ไม่มีถุง ขาวๆอะไรนะ อะไรขาวๆอ่ะ
นี่ ขยับหัวแล้วขยับหัวแล้วปากแดงใช่ ขยับหัวแล้วอ๋อแม่เขาไอ้นี่ให้ กิน ติด
อะไรอะลิ
อะไรก็ไม่รู้ ทิชชู่ทิชชู่สิลูก
หายไปแล้ว
อะไรไม่รู้ขาว
อืม
ๆโอ้โหห่างกันชั่วโมงกว่า ห่างกันชั่วโมงกว่า
น่าจะคอกคลอดหลายคอก
ตัวที่สองนี่ตัวที่สอง
ไม่มีอะไรเหม็นโอ้ย เรียบร้อย เอ้ย อ้า
นี่เสียงดังแล้ว
ย
เสียงดังแล้วโอ้เดี๋ยวแม่เขาทำเอง แม่เขาทำเอง เก่งจังมะลิเก่งจังเก่งจังอุ้ยเก่งจัง
น่ะน่ะน่ะ
กัดกัดกัด
ทำความสะอาดกัดถุงไง
อ่า กัดสายสะดือป่ะ
กัดถุง
อ๋อกัดถุง อืมเขาทำของเขาเอง อุ้ยน่ารักจัง
ยังออกมาไม่
ตัวโตตัวโต
ยังออกมาไม่
เพราะท้องนี้กินอาหารดีมากไง
อุ้ยพุงป่องเลย
ท้องแรกเราเจอเขานี่เขาท้องมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เออที่เขามาขออาศัยอยู่ด้วย แต่ท้องเนี้ยก็คือดูแลเต็มที่อ่ะ
อืมมันยังออกมาไม่หมดเหรอนะ ขายังออกมาไม่หมดเหรอ ออกมาหมดแล้วค่อยๆทยอยออกมา
อืม
แสดงว่าอ๋อโอ้ย อ๋อ
สู้ๆนะลูก สู้ๆสู้ๆเก่งมาก
โอ้โห
เก่งมาก สีดำนั่นสบายตัวไปแล้วห่างกันชั่วโมงหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
กินนมอยู่แหละ
ห่างกันชั่วโมงหนึ่งนี่กำลังกินนมอยู่สีดำนั่นน่ะ ตัวเงาวิ่งและสะอาด ตัวเงาวิ่งแล้วเพราะว่าห่างกันมาก ชั่วโมงกว่า กัดสายสะดือป่ะ
อืม ต้องกัดสายสะดือ
อ่าอ่ากัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว เก่งมากเลยมะลิเก่งมากเก่งมาก อันนี้น่าจะสีขาว
อืม
หัวเหมือนสีดำหน่อยๆอืมตัวแมลงเข้ามาได้ไง มีอยู่ตัวหนึ่งน่ะ เก่งมาก คราวที่แล้วเราก็ไม่มีประสบการณ์นะเนาะ ช่วยได้เท่าที่เขา มาหา แต่ท้องเนี้ยดูแลแล้วก็บำรุงเต็มที่แล้วก็ ให้อยู่ รับเข้ามาอยู่ในห้องเนี้ย นอนห้องเดียวกันก่อนที่จะคลอด เหมือนให้เขาเตรียมตัว เตรียมตัวจะคลอด เพราะว่าอยู่ข้างนอก มีทั้ง แมวเพื่อนบ้านแล้วก็หมาบ้านฝั่งตรงข้ามเนาะ อันตราย เก่งมากมะลิดีแล้วนะที่ตัดสินใจพาลูกมาคลอดในบ้านนะลูก ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก อยู่ข้างนอกโอ้โห ไหนจะ งูอีก หมาก็เยอะ แมวใหญ่ก็เยอะ ลูกจะได้ปลอดภัย
หัวดำหน่อยหน่อย
อืมมันดำๆแต้มดำหน่อยหนึ่ง
มีแต้มดำมีแต้มดำ
นู่นกินนม กินเก่งด้วยสีดำนั่นน่ะ
กินจนหลับแล้วนะ
ยังดูดนมจุ๊บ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 อยู่เลย
เหมาะกำลังเหมาะ
ธรรมชาติของเขาเนาะ เก่งมากมะลิเก่งมากเก่งมาก เขากัดอืม พี่แพรก็ดูคลิปพอเห็นของจริงเขาก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่สวมถุงมือรอ เก่งมากกัดกัดละขาดละ เดี๋ยวก็ไปกินนมได้ละ นั่นเห็นไหม อู้เก่งจังเลยมะลิเก่งจังเลย เอ๊ะมีสีดำหน่อยหนึ่งตรงหัว เนาะ
เดี๋ยวเราเขาทำอะไรเสร็จก่อนจะขอหยิบมาดูใกล้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาจะห่วงเอา เจ้าดำนั่นกินนมเก่งจังเลย ตีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ๆอืมค่ะ
เพิ่งสองตัวเอง ห่างกันเป็นชั่วโมงเลยอะ หมดแรง พักก่อนลูกพักก่อน พักก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
พักก่อนลูกพักก่อน สลิงยังอยู่เนี่ยเอาน้ำมาป้อนมะลิบ้างดิ
มันอยู่ไหน
เอา ก็ตังในนั่นน่ะ
อืม
ในไอในเก๊ะน่ะแม่ใส่ถุงไว้น่ะ ไปถอดทำไมเล่า เอาน้ำใส่สลิงมาป้อนมะลิ
มันยังไม่ขาดอ่ะนะ ยังออกมาไม่หมดอ่ะนะ
เจ้าดำกินเก่งมาก กินรก กินรก รกออกทีหลัง บำรุง บำรุง บำรุงร่างกาย กินรกไปแล้ว ชิ้นเบ้อเริ่มเลย บำรุงร่างกาย ตัดสะดือเรียบร้อย เก่งมาก เก่งมาก โอ้ มะลิเก่งมาก สองตัวแล้ว เหลืออีกกี่ตัวเนาะ เขากินในนั่นไปแล้วอ่ะ
ลบ
เออ กินรกแล้วก็ตัดสะดือ
เสริมอาหาร
อ่า เดี๋ยวปล่อยกันปล่อยกัน ปล่อยเขาทำความสะอาดลูกก่อน เพราะว่าถ้าเขาไม่กินเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรเสริมร่างกายเขาไง เขาก็ต้องกิน นมคัดไวจังเลยเนาะ เห็นปะ เนาะ ดูนมสิ ให้ลูกดื่มนมได้แล้วมะลิ ขนเริ่มฟูแล้ว
เขาให้เลีย เขาเลียจนขนฟู
อืม ใช่ใช่ น่ะ นมคัดเต้าเลย อุ้ยเก่งจังเลยนั่นน่ะ หาเต้านมจนเจอ พักก่อนมารีพักก่อนอ่ะพักละอ่ะกินน้ำกินน้ำลูก กินน้ำอ่ะ กดไลค์ก่อนเนาะ ให้ลูกกินนมก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่แพรป้อนน้ำลูก